กลับมาแล้วครับสำหรับ Cardfight Vanguard Final Qualify ในรอบรวมสายรอบที่ 2 ครับ
แพ้ตกรอบ
แพ้ตกรอบ
อย่าพลาดเหมือนรอบที่แล้ว
ครับ
อ่ะ
deck ในรอบนี้มีอะไรบ้างครับคุณซุปครับ
ทางฝั่งซ้ายครับคุณโฮมเล่นเป็นบรันเกตครับผม
ทางฝั่งขวาแล้วครับ
คุณคิวเล่นเป็นคีเทอร์แซงทูรี่นั่นเอง
เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นสายอะไรนะตื่นเต้นนะทุกครั้งที่เห็นอะไรอย่างนี้ตื่นเต้น
ก็ ไม่รู้อะว่าเราคิดว่า deck มันเหมือนกันหมดจนกระทั่งเจอรอบที่แล้ว <laughs> ผมคิดว่าเห็นมาเจสใส่จาเวลินมันแปลก
ก็นิดนึงละเริ่มแปลก
แต่พอเจอโอเวอร์ลอดโอเวอร์เดส
ครับ
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ Overlord Overdeath ไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งคุณโฮมครับจั่ว over ไปแล้ว
เป็นเอวาครับแล้วก็
<laughs> หวานเจี๊ยบ
search order ใบละ500ขึ้นมาแล้ว <laughs> จำชื่อไม่ได้
search แบงค์500ขึ้นมือ <laughs> ทางฝั่งของคุณคิวครับเคเทอร์เซนจูรี่น่าจะเป็นยูทแหละฮะตัวเริ่มขนาดนี้
เอวาเจอกับยุทธเบิร์ก
ยูสเบิร์กครับเป็น top tier ทั้งคู่นะ
แล้วเปิดแค่นี้เลยครับชนายเซลมาและ เจ็บมาเป็นคอมบารัชเชอร์
ครับ
ที่มีคริ
ถ้าไม่มีเคลียร์
ต้องเป็นร่างสกิน อย่าแซะกันมากนะเอวาเกต2มาครับเปิดออเดอร์ได้อีก1ใบครับการวิจัย
งานวิจัยการวิจัยนะ
ก็น่าจะเป็นอีก500
โอ้โหนี่เขา
ไลฟ์มา2ทีนี่หยิบมา1,000แล้ว
ออเดอร์โซนี่แบงค์พันแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรอบที่2เริ่มแล้วนะสำหรับทางบ้านครับ YouTube
เรียกเพื่อนๆมาดูกันได้
คิดอากาศ Channel
คือ deck เอวาเนี่ยอาจจะ
<laughs> เว้ย
ช้าลงมาหน่อยแล้วเรียกว่าไงดี deck meta ปัจจุบันอ่ะมันเร็วขึ้น
มันเร็ว
deck เอวาอาจจะ tier drop ลงหน่อยแต่ก็ยังไม่ใช่ว่าอ่อนนะ
เก่งอยู่เก่งเท่าเดิมอ่ะมัน deck มันเก่งเท่าเดิมนะ
ใช่แค่คนอื่นเขาเก่งขึ้น
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
skill ครับเมื่อโดน use เกรด2ไร้ทับครับ soul blast 1เปิด3ครับ call เกรด2หรือต่ำกว่าหรือว่าหยิบยูสเบิร์ก1ใบขึ้นมือ
ก็ได้เป็นกัส
ใช่ครับเลเวลฟอร์มกัดที่เหลือเรียงใต้กอง
ผม รอสีเขียวมาก่อน
สีเขียว
บวก50,000
<laughs> ชนไอเซลครับ counter blast 1เปิด5ครับ
หยิบยุทธเบิกเหมือนกัน
ไม่เจอครับ
แต่สับกองเล่น
แล้วถ้าไม่เจอไม่ได้อะไรด้วยนะ
ไม่เหมือนคัตวาร่าไม่เหมือนคนอื่นๆ
ก็ได้ 5,000 ไปนะครับ
จะให้มันมีสองทางเลือกทุกตัวก็คงโกงไป
เอ้าปิ่นทั้งคู่เลยนี่สองคนนี้
อะไรวะ ชนายเซลซัดก่อนเลยครับแต่ว่า มันบวกพลังแค่ยุทธเบิกไหม
ไม่เทคเมื่อตีแต่ใช่แต่นี้เทคเมื่อลงมันเลยบวก
นั่นแหละเขาตีแล้ว ไม่แค่ยุทธ
5,000
ไม่หมายถึงว่าพลังที่บวกให้
ใช่ครับ ได้แค่เกรด3ไปแหละ
เกรด2ยังเป็นแค่ยุทธอยู่นะยังไม่เบิกเท่าไหร่
ใช่ครับ ยังไม่เบิก
เพราะแต่3 damage แล้วครับเอวาไหลไปแล้วและมาเกรด 3ครับ
น้ำพุแห่งปัญญาเอวาอีวาเป็นไงจำได้
โห
รอบนี้เราจะมีอะไรแปลกๆให้ดูไหม
แต่ตอนนี้แปลกแล้ว
ก็คือเอ้าเปิด2บ้าจัด
ออเดอร์มีแค่2ใบ เรียงไว้ใต้กองครับแล้วก็ยื่น อย่า
ตายหน่อย <laughs>
ไม่มีออเดอร์ครบ3เนี่ย เล่นลำบากนะ เหมือนลุงจะไม่บวกคี
อันนี้ก็ เหมือน DBT 5 ชุดหนึ่งอ่ะแบบไม่มี promo อ่ะชุดหนึ่งเลย
ออฟสกูไดเขาจะบวกแค่ 5,000 แทน
<coughs>
นะแล้วก็ ไม่ได้คีด้วย ถ้าลงมาด้วยเทคฮะ
โอ
แต่มา2ใบเป็นฮิลกับ
้
อะไรเอ่ย
Combine Rusher
มาช้าเกินไปทุกอย่างเลยนะ คอมไบก็มาตอนนี้ก็ ช้าไปนิดนึงแต่เอามากาดได้แหละ
อืม
ออฟสกูไดบวกแค่ 5,000 นะครับเพราะว่าออเดอร์มีแค่2ใบ
ไปยากครับจังหวะนี้
โอ้ย
Critical Trigger ครับ คุณคิว แล้วมาแล้วครับ เตรียมถอดแว่นแล้วครับ จัดขยับแว่นแล้ว
จัดถอดแว่นแทนเลยเพราะว่าคุณคิวไม่ได้ใส่แว่น
<laughs> จริงครับ
เดี๋ยวทักมาบอกจัดก่อนเคว้งแว่นให้ดูหน่อย
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
อย่า
skill เกรดหนึ่งครับไม่โดนทิ้งครับ
ติดตลก
ถ้า van เป็นเกรด3ครับ soul blast หนึ่ง call ลงช่อง
หลัง
หลัง rear แถวหลังได้นะ
แต่ถ้าใน main phase มันก็ดึงขึ้นดึงลงได้แหละคือเขากลัวแค่ว่าทิ้งใน
ใช่ครับ
attack phase
มันจะทำ wave
แล้วมันเอามาทำ wave ได้
Skill เกรด2ครับ เมื่อโดนยูสเบิร์ก ride ทับครับ counter blast หนึ่งเอาเกรด2สูงกว่าจากใน drop ขึ้นมือหนึ่งใบครับ
โอ้ย
เมื่อกี้หยิบเป็น Divine Sister ที่ว่ามันจะมี boost นะขึ้นมือ
และกด skill ของยุทธเบิร์กครับ
ครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบเปิด3 call หรือไม่ก็หยิบ
you are level form
แต่เลือกยัง call เป็นแองเจิลอีกหนึ่งคนครับ
ที่เหลือเรียงใต้กองครับ แล้วก็ยื่น พอแล้วทุกปีเลย
เล่นเหลี่ยมนะอันนี้ มาดูว่าจะรีโวฟอร์มเป็นตัวไหนครับและอ่ะตัวแจก boost ที่ว่าและเซควันหน้าต่อหลังฮะ
ในเมะไม่ใส่นะ พี่เลกะไม่ชอบ
มันเก่งไป
เก่งไป
ใส่เกรด2ฟรีเดย์
<laughs> First check ครับ
เอ้ย กระจกมาและ
Second check ครับ ไม่เจอ trigger เลยครับ damage check ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ทางฝั่งของคุณโฮมครับ
แต่เหงาๆหน่อยฮะ
เลโวเดรสล่วงไปซะ เป็นทางด้านของยูสเบิร์กเลโวฟอร์มกัสครับ
ร่างนี้ที่บวก1ไดแล้วก็จะมีเซควันหน้าที่ปรับเป็นได1ก่อน
บวกหนึ่งไหนก่อน แล้วค่อยปรับ
อันนั้นเล่นผิด
<laughs> โอเคครับปรับ
ยัดไปแล้วครับอ่ะเป็น 2ได
อันนี้ปรับไดนะ แล้วก็บวกหนึ่งไดครับ กลายเป็น twin drive เท่าเดิมครับ แล้วก็บวกหมื่นด้วย
โอ้ยแรงครับเล่นแรง
ชนายเซลโจมตีครับ เมื่อโจมตีครับ vanguard บวก5,000ครับ
ตัวออฟสกูไดเนี่ยยังมีเซฟอยู่นะก็ไม่ได้ขอออเดอร์3ใบ
ขอแค่มี ขอไหม ไม่ขอ ไม่ขออะไรเลย
ขอเป็นกิตเตอร์ไง ขอแค่เล่นกับเด็กเอวาเท่านั้นจะมีชิวหมื่น
First check ครับ Second check critical trigger ครับ
โอ้ย ไหลฮะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ
เคแวนพลังให้แองเจิลฝั่งที่ยังไม่ได้ตี
คุณโฮมบอกว่าใจร้อนครับ อยาก damage check แล้ว
ได้เคกับออฟสกูไดโหแค่นี้ก็เล่นยากพอแล้วครับยังจะตกออฟอีกนะฮะ
<laughs> ต้องฮิวอีกสักทีนะจังหวะนี้
แต่ไม่ใช่ดอกนี้แน่ๆอย่าโยนดอกนี้เลยครับเสี่ยงเกิน
ใช่ครับ 35,000โจมตีที่ vanguard ครับ
เป็น 38,000ครับอ่ะรอดมาได้
ถูกต้องครับ เข้าสู่เธอคุณโฮมครับโอ้จั่ว persona พอดีครับ
กลับร่างก่อน จั่ว trigger ด้วย หรือเปล่าไม่รู้ แต่เหมือนจะเมื่อกี้จะไม่ได้ทิ้ง
แต่
Combine ไปหรือเปล่านะ
ใช่ครับแล้ว counter blast หนึ่งเปิด2อีกแล้วครับที่เหลือเรียงใต้ครับคุณโฮมโอ้โหนี่แสดงว่าตื่นกล้องนะครับเนี่ยเล่นเร็วจัดๆ
น่าจะเครียดมากกว่าที่ไม่มีออเดอร์เลย
โอ้ไปยากครับออฟสกูไดครับมาอีกตัวหนึ่งครับ
Persona มาแต่ ออฟสกูไดไม่ได้บวก <coughs> cri ถือว่า deck อ่อนลงเยอะเลยครับ
ครับ มันเป็นความผิดที่ใคร
ดวงทั้งนั้นเลยนะเอาจริง
อ่ะ คนนี้ครับเก็บกลับไปใต้กองครับถ้าเก็บเกรด3โซวะ3 จัว1
โซบะ 3จน 1ได้
เป็นสัตว์ประหลาดสักตัวแหละ ไม่เจออีกอะฮะออเดอร์ใบที่3หายไปไหนครับเนี่ย
เซคันเดอร์
แล้ว แวนเปิดเลยนะฮะ
แวนตีบวก 5,000 มาเป็น 28,000
จริงๆ จริงๆกดเทคเมื่อตีก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้ fix ออเดอร์3ใบครับ
เรียกได้อยู่ดีแต่
แต่ว่า
หมด
หมดหรือเปล่าหมดแล้วเหรอหมดแล้ว
คือปกติมันจะใช้ออเดอร์ขุดขึ้นมือได้แต่ออเดอร์มันต้องขอ4ใบ
ตอนนี้
ตอนนี้เขามีแค่2
เอาแค่3ก่อน
แค่3ยังยากเลยฮะ ชิวไป 30,000 ฮะเอ้ย 40,000 เอายังอยู่นี่หว่าเฮ้ยเอานึกว่าหมดแล้ว
โอ้ ยังไม่หมดเหลือ1คุณว่ายังไม่โชว์ โจมตีไปที่
เอา
vanguard ครับ
โอ้มูฟลูกเต๋าเลยนะเพราะแวนลุกไม่ได้อยู่แล้ว
28,000ครับ ขอ front ใบหนึ่ง เมื่อกี้
ฟอนต์ไป2ใบนะเมื่อกี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
ใช้ไปหมดแล้ว น่าต้องการเสพครับ เมเปิลครับ
เมเปิลใช้ไปเลยครับชนายเซลก็น่าต้องเสร็จทิ้งไหมเพราะว่าคงไม่ได้ใช้หรอก
นั่นสิฮะแต่อย่างน้อยก็เป็นตัวตีแล้ว
ตีให้อยู่ดีครับ
คอมไบตีหมื่น
เอาให้ดิเอาไปดิ
คอมไบจริงๆไม่บวกนะมันต้องตีใส่เกรด3หรือเปล่านะ
ขอแวนคู่แข่งน่าจะเกรด3
ไม่ครับมันขอมันตีใส่เกรด3แต่ไม่เป็นไรเขาไม่กัดอยู่ดีปล่อยตาย
เพราะอยากให้ชาแนลเซลมันตายอยู่แล้ว
<laughs> ใช่เขาจะชุบเมเปิล อ่ะกด skill ของเมเปิลครับ
เมเปิล
มอทราผู้ชั่วร้าย question mark
อะไรเอ่ย เชื่ออะไรจริงเปล่า
ชั่วร้ายจริงเปล่า อ่ะกด skill ของทางด้านของยูสเบอร์ครับ level form
ได้ใครไหม
ขอคลีครับแสดงว่า
ได้คริ
trigger 3ใบแน่นๆครับต้องการชนายเซลมาสับกองหรือเปล่าจังหวะนี้มีไหมฮะ
คริก็เอาฮะ จะมีไหมครับ
จะมีหรือเปล่าครับ
จะดีเหรอครับ จะดีเหรอครับ
จะดีตีอย่างนี้เลยครับจะดีแล้วครับ 28,000จบตีไปที่ vanguard ครับ
คุณเหมือนบนมือมีกัดอยู่หรือเปล่านะยังมีอยู่ไหม
มีอีกตัวครับกัดมี2ตัวครับ
ผมรอเทมเพลตอยู่
เทมเพลต
จะมาไหม
ไม่ใช่เทมเพลตด้วย
เทมเพลต
43,000ครับอันนี้คือ2 drive หรือ1 over ครับ First check เซคอนนา
เซคอนหน้ามาช้าไปแต่เฮ้ยโอ้โหได้ให้ดูด้วยว่าได้กัส
ใบที่3 Level Form ครับเป็นทางด้านของยูสเบิร์ก Level Form กัส
ทิ้งมือหนึ่งเพื่อบวกหนึ่งได้
ครับ
ทิ้งเซคอนหน้าด้วย ก็คือยัง save ยังเก็บการ์ดไว้บนมืออีกใบหนึ่ง
แสดงว่าน่าจะไม่มีเทมเพลตครับ
เอาคุณตามผมเหรอ มันไม่ใช่เทมเปสเหรอ
<laughs> ก็อยากพูดตามบ้างอ่ะ
อ๋อ ดูการ์ตูนมาไง
ดูการ์ตูนเขาขนมอะไรพอแล้วหาไปไหนหุย over เลยครับ
เอา ไปเลยครับ
ไดเข้าครับ หมายถึงว่าover เข้าเหมือนกัน over เข้าโอ้มาจัดครับจังหวะนี้
โอ้ย โอเวอร์มาโอเวอร์กลับไปเลยฮะเหลือเชื่อ
<laughs> 1 damage ครับ
อะไรวะน่ะ
แล้วเรียบร้อยครับเป็นออเดอร์ใบที่ 3 ที่คุณโฮมตามหาอยู่ครับ <laughs> บ้าเกินครับเกมนี้
เมื่อกี้เขาพูดว่า
over เข้า
โอเวอร์เข้า
ก็จัดไปดิ
โดนเลยเมื่อกี้โอเวอร์จากใต้กองเนี่ยวิ่งขึ้นมาข้างบนเลย
อ๋อ บุรุษ มาจากไหน
<laughs> อ่ะก็จบไปนะครับในรอบแพ้ตกรอบรอบที่ 2 นะ
ครับ ครับผม
ก็โอ้โหแสดงความยินดีกับคุณคิวด้วย
ครับ
นะครับว่าไว้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในรอบที่ 3แล้วเจอกันครับ
รอบ ครับผมพักสักครู่ครับ
อะไรอ่ะ